สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมษ ชาวลัคนาราศีเมษ ถ้าคุณชอบดูอ้างอิง สามารถนำไปประกอบแนวทางในการดูดวงของคุณได้เลยนะคะ ไม่แยกนะ และคลิปนี้เป็นหัวใจคนโสด ชาวราศีเมษ ชาวลัคนาเมษนะคะ ในเรื่องของความรักจะมีดวงเกณฑ์เกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ เหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้นในช่วงของเดือนธันวา ไม่ว่าจะเป็นคนโสดในรูปแบบความสัมพันธ์ ชายรักชายหญิงรักหญิงหรือชายหญิงคลิปนี้ฟังได้ค่ะ เพราะคุณคือคนโสดนั่นเอง การพยากรณ์นะคะ ถ้าเป็น เอฟ ซี อาจารย์วาสนา Amazing Tarot จะเข้าใจว่าเกณฑ์การพยากรณ์จะมีเกณฑ์ที่หนึ่ง เกณฑ์ที่สอง และเกณฑ์ที่สาม คุณอาจจะมีเกิดเหมือนในคลิปนี้หนึ่งเกณฑ์ก็ได้ หรือความรักคนโสดของคุณอาจจะเกิดทั้งสามเกณฑ์เลยก็ได้นะคะ สามารถเกิดได้หมด หรือนอกเหนือจากนี้นะคะ ก็สามารถเกิดในแนวทางความรักของคุณได้เหมือนกัน เพราะว่าชาวลัคนาราศีเมษ ชาวราศีเมษมีวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดที่มีความแตกต่างนะคะ ดังนั้นคลิปนี้ฟังไว้เป็นแนวทาง พอให้ใจชื่นมื่นก็พอแล้วนะจ๊ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ชาวราศีเมษเรียกสั้นๆว่าคนโสดชาวเมษแล้วกันนะคะ คนโสดขาเกณฑ์ที่หนึ่ง เกณฑ์ที่สอง และเกณฑ์ที่สาม เกณฑ์ที่หนึ่งใช่คุณหรือเปล่าคะ ค่อยๆฟังไปนะ เหตุการณ์ภาพรวมเกณฑ์ที่หนึ่งเนี่ยจะไปในลักษณะที่ว่า ชาวราศีเมษเนี่ยตั้งมาตรฐานความรักเอาไว้ คนโสดมีเกณฑ์มองว่า เฮ้ย ฉันจะต้องรักคนที่เป็นคนดี คนดีเจอปุ๊บรู้เลยเหรอคะ ไม่ใช่แล้ว ราศีเมษมีความชัดเจนแล้วว่าคนที่ฉันต้องการเป็นความรักครั้งต่อไป เฮ้ย รวยมาเลย มีตังมาเลย ฐานะดีมาเลย ไม่ใช่ว่าคุณต้องการไปเกาะเขานะคะ เมษขา เพียงแต่ว่าในยุคปัจจุบันที่ทุกอย่างมันต้องใช้เงิน เป็นวัตถุนิยม ทุนนิยม หรืออะไรก็ตามนะคะ คุณต้องการคนที่เสมอคุณ หรือว่าเหนือกว่าคุณ support คุณได้ อุปถัมภ์คุณได้ คุณมีดีอยู่แล้ว คุณมีเงินอยู่แล้ว คุณต้องการคนมีทรัพย์เหมือนกันนะคะ ทีนี้พอคุณต้องการแบบนี้ดวงคุณมันก็เลยดึงดูดนะคะ ในเกณฑ์มิติที่หนึ่งว่า คนที่จะเข้ามาเข้าหาราศีเมษเนี่ย บริบทและเหตุการณ์ในช่วงของเดือนธันวาคือเข้ามาแบบแนวอุปถัมภ์เลยค่ะ อุปถัมภ์ในที่นี้คืออะไร อุปถัมภ์ในที่นี้ก็คือเป็นบ้านเล็กบ้านน้อยของผมได้ไหมครับ อืม อ่า ผัวเผลอเมียเผลอแล้วเจอกันได้ไหมครับ ได้ไหมคะ ดังนั้นนะคะ ต้องระมัดระวังความรู้สึก แต่ว่าไพ่ใบสุดท้ายเป็นไพ่ Oracle ขึ้นว่าศรัทธา ชาวลัคนา ชาวราศีเมษ ค่อนข้างมีความ เขาเรียกว่ารักตัวเอง มีศักดิ์ศรีพอสมควร ดังนั้นในช่วงธันวาเนี่ยจะมีเกณฑ์พบเจอใครสักคนหวังจะอุปถัมภ์คุณ และให้คุณเป็น อยู่ในจุดของคุณอะเป็นเงาอะอยู่ในจุดของคุณ เดี๋ยวเขาจะเป็นคนจัดสรรคุณอยากได้อะไรเขาจัดหา แต่ด้วยความที่คุณเป็นคนที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีนะคะ แล้วก็มีความศรัทธาในเรื่องของศีลธรรม มีความเชื่อในเรื่องของบุญบาป คุณก็อาจจะปฏิเสธการตอบรับนี้ แต่บอกได้เลยว่าคนที่จะเข้ามาในเดือนธันวาในเกณฑ์ที่หนึ่งนะ ใช่คุณหรือเปล่า หรือคุณกำลังจะเจอเหตุการณ์นี้ หรือว่าเข้ามาในช่วงเดือนธันวาหรือเข้ามาแล้ว เขาจะยื่นข้อเสนอด้วยเงินก้อนโต ทรัพย์สิน อสังหา อะไรก็ตาม เพื่อให้คุณยอมเป็น เขาเรียกว่าอยู่แบบเงียบๆ ให้เขาเป็นคนอุปถัมภ์ แต่ถามว่าคุณจะตัดสินใจอย่างไร ไอ้เงินเนี่ยคุณชอบนะ ใครๆก็ชอบ คุณก็ชอบ ทรัพย์สินคุณชอบ เพราะว่าคุณต้องใช้เวลาในการหา แต่เขาว่าเปย์ให้เต็มที่ แต่คุณเชื่อในศีลธรรม เชื่อว่าคุณไม่รับ เชื่อว่าคุณไม่รับสิ่งที่มันเกิดขึ้น คุณจะทระนงนะคะ แล้วก็มั่นใจว่าเดี๋ยวฉันก็คงหาได้แหละนะคะ น่าจะเป็นความรู้สึกที่คุณไม่รับ เพราะว่าไพ่ศรัทธาเกิดขึ้นในบทสรุปดวงนะคะ และการเงินน่ะคือสิ่งที่คุณลังเล แต่ถามว่าคุณรักเขาไหม มันไม่ได้มามาจากความรักเลยนะคะ มันมาจากทรัพย์สินที่เขาเสนอข้อเสนอมาให้คุณ แต่คุณไม่รับนะคะ เกณฑ์มิติ ที่หนึ่งที่มีโอกาสเกิดขึ้น เหตุการณ์นี้มีโอกาสเกิดขึ้นกับชาวคนโสด ลัคนา ราศีเมษและชาวราศีเมษก็คือมีดวงที่จะมีคนหวังมาอุปถัมภ์คุณโดยที่คุณไม่ได้รักเขา และโอกาสที่ในช่วงของเดือนธันวาคุณจะปฏิเสธค่อนข้างสูงค่ะ มันจะเป็นลักษณะแบบนั้นนะคะ นี่คือเกณฑ์ที่หนึ่งค่ะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับคุณนะคะว่าจะปฏิเสธหรือไม่ปฏิเสธ เพราะว่าชาวราศีเมษชาวลัคนาเมษชาวเมษทั้งหลายเนี่ย แต่ละคนเนี่ยมีฐานบุญฐานดวงไม่เหมือนกัน ดังนั้นคำตอบ น่าจะ ไม่ไม่รับแต่ก็บางดวงอาจจะรับก็ได้นะ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับดวงชะตาจริงๆนะคะ ทีนี้เรามาดูเกณฑ์ที่หนึ่งไม่ใช่คุณแล้ว อาจารย์เกณฑ์ที่หนึ่งไม่มีทางเป็นหนูได้หรอก โอ้ยหนูไม่มีทางเป็นบ้านเล็กบ้านน้อย นั้นมาฟังเกณฑ์ที่สองค่ะ เกณฑ์ที่หนึ่งก็ตัดทิ้งไป แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าเอ้ยมันใช่ละ มันใช่ละ โอ้โห อันนี้คุณคิดหนักแล้วนะ คุณจะตอบตกลงหรือ say yes หรือว่าจะปฏิเสธยังไงนะคะ เพราะบางอย่างคุณก็ได้รับมาแล้วด้วยนะ กับทรัพย์สินบางอย่างเนาะ พอเข้าสู่เกณฑ์ที่สองของชาวชาวเมษทั้งหลายนะคะ บอกได้เลยว่าอันนี้เป็นไพ่ strength ก็คือเป็นไพ่คนโสดเลยแหละ โสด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 เลย โสดแล้วก็ strong ด้วย แล้วก็ทะนงในตัวเอง แล้วก็ ค่อนข้างหยิ่งในศักดิ์ศรี แล้วไม่ได้แคร์เรื่องของความรัก เกณฑ์นี้นะคะ ไม่รู้เมษคนใดมีเหตุการณ์สิ่งที่เกิดขึ้นอารมณ์และความรู้สึกแบบนี้ก็เข้าสู่เกณฑ์ที่สองค่ะ นั่นหมายความว่าคุณไม่ได้สนใจเรื่องของความรัก เพราะว่าถ้าไม่มีความรักคุณอยู่ได้ คุณทำอะไรคนเดียวได้ คุณสู้คนเดียวได้ คุณแก้ไขปัญหา คุณจัดการปัญหา คุณซ่อมก๊อกน้ำ คุณซ่อมไฟได้ คุณโอ้ยสบายมาก สบายบือ ไปกินชาบูคนเดียว หมูกระทะคนเดียวไม่มีปัญหาสตรองมากๆ เป็นเขาเรียกว่ามีความสามารถอยู่ในแนวหน้าเลยทีเดียว ทีนี้ พอคุณไม่อยากมีความรัก โชคชะตาค่ะ แล้วคุณก็ไม่ได้มองหาด้วย อืม แล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องมีด้วย ตอนนี้ไม่ได้คิดอะไร แต่ว่าเหมือนโชคชะตาเล่นตลกเนาะ ช่วงธันวาก็จะมีใครสักคนก้าวเข้ามา แล้วคนคนนี้บอกได้เลยว่ามีเสน่ห์ล้นเหลือ เป็น เป็นคนที่มีอายุมากกว่าคุณนะคะ มีเสน่ห์ล้นเหลือ วาจาดี อัธยาศัยดี อยู่ด้วยแล้วอบอุ่น อยู่ด้วยแล้ว เอ่อ ได้แต่รับคำแนะนำดีๆ อยู่ด้วยแล้วปลอดภัย อารมณ์ดี อารมณ์ขัน มีความสุข มีความสนุก มีความน่ารัก และเป็นห่วงเป็นใยคุณทุกอย่าง และมีอายุมากกว่าคุณ และรวมถึงอาจจะมีตำแหน่งหน้าที่ที่ดีด้วย แต่จะเหนือกว่าคุณไหม อันนี้ไม่ทราบ แต่ว่าเพราะไพ่คุณก็เป็นไพ่ใหญ่ แต่ตัวเขาเนี่ยมีตำแหน่งหน้าที่ที่ดี เอาเป็นว่าไม่ลำบาก เอาเป็นว่าสบายๆเลยทีเดียว หรืออาจจะมีเป็นเจ้าของธุรกิจขนาดกลางเล็กใหญ่แล้วแต่นะคะ โชคชะตาค่ะ จากนี้ไปโชคชะตาคุณจะทำให้คุณได้ เขาเรียกว่า เอ่อ เข้าใจในสิ่งที่มีใครสักคนก้าวเข้ามา แล้วเขาคนนี้ก็เชื่อในเรื่องของโชคชะตาเหมือนกันว่าเขาดีใจที่ได้เจอคุณ แต่คุณเนี่ยสิ พอมีความรักพอรู้สึกดีอ่ะ คุณจะพยายามที่ปกป้องตัวเอง คือหลอกตัวเองอ่ะว่าฉันไม่รู้สึกอะไร แต่จริงๆแล้วข้างในคุณหวั่นไหว แล้วคุณก็จะคิดถึงเขามากๆ เพราะเขาเป็นคนที่อบอุ่นมากๆ คือคุณแข็งแล้วเขาอบอุ่น เข้ามาเติมเต็ม คุณไม่เคยมีใครห่วงใย คุณแข็งแรงมาก คุณสามารถทำอะไรคนเดียวได้ แต่เขาเข้ามาเพื่อที่จะดูแลคุณ โอบอ้อมอารี ทำให้คุณมีความสุข ทำให้คุณกลายเป็นคนที่ดูแบบอ่อนไหวมากขึ้น และนี่แหละค่ะ คือความคิดถึงที่มันเกิดขึ้นโดย Oracle และสุดท้าย The Empress นั่นหมายความว่าจาก Strong ก็กลายเป็นฉันพร้อมมีความรัก ดังนั้นนะคะ เกณฑ์ที่สองนะคะ ใครที่เข้าสู่ลักษณะแบบนี้เหมือนกำลังเป็นแบบนี้ เขาคนนั้นลักษณะแบบนี้บอกได้เลยว่า คุณมีเกณฑ์พบเจอความรักและเป็นความรักที่ใช่ของโชคชะตา เป็นเนื้อคู่ เป็นคู่ เป็นคู่กันแล้วไม่แคล้วกันค่ะ เพราะวงล้อแห่งโชคชะตามาทับดวงของคุณกับเขาทั้งคู่พอดีนะคะ บอกได้เลยว่ารอบนี้คุณได้สละโสด ได้พบเจอความรักที่ดี ได้พบเจอความรักที่อบอุ่น และเป็นความรักที่คุณ โหโหยหามานานแสนนานแล้วก็ได้แล้วยินดีด้วยนะคะ เข้าสู่เกณฑ์ที่สองต้องดีใจกับเขาด้วยนะ ไม่รู้ใครเข้าเกณฑ์นี้บ้างก็ดีใจด้วยนะคะ ต่อมาค่ะโชคชะตานำพา เกณฑ์ที่หนึ่งไม่ใช่หนู เกณฑ์ที่สองก็ไม่ใช่อีกอะเกณฑ์ที่สามสุดท้ายท้ายสุดแล้วอาจารย์ก็เอาใจช่วยนะคะ เกณฑ์ที่สามเนี่ยนะคะจะเป็นเกณฑ์ในเรื่องของ เอ่อเขาเรียกว่า คนผิดหวังในความรักแล้วมาเจอกันนั่นหมายความว่าตัวคุณน่ะอาจจะผิดหวังมานานแล้ว แล้วก็เหงาว้าเหว แล้วคุณก็ไม่ได้มีความรักมานานแล้ว ความรักมาได้จากจรไปนานแล้ว ตัวคนที่โคจรมาเจอคุณ ก็มีปัญหาความรักคือประสบการณ์ความรักไม่ดีทั้งคู่ค่ะ อาจจะถูกนอกใจมาด้วยทั้งคู่ ทีนี้ถามว่าพอ พออารมณ์และความรู้สึกเป็นแบบเนี้ย มันยังไม่ได้อยากจะเปิดใจหรอก เพียงแต่มันเหงา พอมันเหงาก็หาเพื่อนคุย และการพูดคุยก็ไม่ได้พูดคุยแค่คนเดียว ดังนั้นนะคะ ช่วงนี้ชาวราศีเมษถ้าเข้าเกณฑ์นี้คือ อกหักมานานหรือแค่เหงา คือยังไม่แน่ใจตัวเองว่าอยากมีรักหรือเปล่า แล้วก็ไม่อยากมีทุกข์ด้วย แล้วก็ไม่อยากรู้สึกเจ็บปวดอีก คุณจึงเป็นคนที่สามารถคุยกับคนอื่นได้ทุกคน เพื่อตัดปัญหาเรื่องรักสามเศร้า ดังนั้นช่วงเนี้ยจะมีคนมาคุยกับคุณ คุณก็คุย แล้วคุณก็อาจจะคุยกับนาย A นาย B นาย C นาย D แล้วคนที่มาเข้ามาคุยกับคุณ ก็อาจจะคุยกับหญิง A หญิง B หญิง C หญิง D ได้หมด ดังนั้นก็จะเป็นเรื่องของการพูดคุย เพื่อที่จะแบบว่าคุยให้ตัวเองหายเหงาแค่นั้นเองนะคะ ดวงโสดยังคงตั้งกำแพงที่คมกริบเลย นั่นหมายความว่าล้มยากค่ะ คงคือผ่านความเจ็บปวดจนสรุปได้ว่าอยากไม่อยากมีความรักแต่เหงา แต่อยากมีแค่มีแค่เพื่อนคุย ที่ไม่จำเป็นจะต้องมีสถานะ ไม่จำเป็นต้องบอกว่าฉันกับเราคือแฟนกัน พอใจก็คบ ไม่พอใจก็ไม่ต้องคุย อยากจะแบบหาเพื่อนเป็นดึงดื่มก็ทำ มันเป็นลักษณะของความเหงาทำให้เรามาพูดคุยกันมากกว่านะคะ วัฏจักรชีวิตค่ะ คุณยังไม่อยากมีความรักอยู่แล้วนะคะ Queen of Cup ค่ะนะคะ ไพ่สรุปดวงของคุณน่ะ จริงๆแล้วในเกณฑ์ที่สามเนี่ย ใจคุณน่ะ พร้อมมีความรักแต่ตอนนี้ยังไม่ใช่ ตอนนี้อยากคุยเพื่อแก้เหงา คุยไปเรื่อยๆ คุยไปจนความรู้สึกคุณรู้สึกว่าคนไหนใช่ก็ค่อยคบคนนั้น แต่ตอนนี้คุณไม่ได้ คุณไม่ได้เลวร้ายอะไรนะคะ เพียงแต่ว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะคุยกับทุกคน เพราะคุณยังไม่ได้ให้สถานะใคร ดังนั้นนะคะ เกณฑ์ที่สามนั้นเป็นเกณฑ์ที่ว่าส่วนใหญ่แล้วคนที่ไม่มีคู่มาคุยกันเพื่อแก้เหงามากกว่า และความสัมพันธ์ก็ไม่ได้ที่จะคืบหน้าไปไหนเลย น่าจะเป็นเรื่องของการพูดคุยกันหลายๆคน คุยกันแบบไม่มีสถานะ คุยกันพอใจก็คุย ไม่พอใจก็ไม่คุย เป็นแบบนั้น ถ้าเป็นแบบนี้เกณฑ์ที่สามคือโสดต่อไปอยู่นะคะ ดวงยังโสดอยู่ค่ะ ตั้งกำแพงดาบแบบนี้ดวงโสดแน่นอน แล้ววัฏจักรชีวิตคือเบื่อหน่ายความรักในเวลานี้ก็ดวงโสดเหมือนกัน รักสามเศร้ามีความเจ็บปวด มีความกังวลใจ ไม่อยากมีความรัก เพราะฉะนั้นทุกคนก็เป็นได้แค่เพื่อน สถานะไม่ชัดเจน แล้วก็อยากคบก็คบ ไม่อยากคุยก็ไม่คุย ประมาณนี้ค่ะ อันนี้คือภาพรวม มิติที่หนึ่งนะคะ มิติที่สอง และเกณฑ์ที่สาม ขึ้นอยู่กับคุณจะสมพงษ์กับเกณฑ์ใด แล้วดวงของคุณจะได้เจอแบบไหนนะคะ ชาวเมษ ทีนี้ถามว่าสามารถเกิดแตกต่างจากตรงนี้ได้ไหม สามารถเกิดได้ค่ะ เพราะว่าคลิปนี้มันพยากรณ์ในช่วงเวลาที่เราจับมาแค่สามเกณฑ์เท่านั้น คุณอาจจะไปเจอความรักในรูปแบบอื่นก็ได้นะคะ คนโสด ทีนี้สำหรับคนที่ไม่เจอความรักเนาะ อาจารย์วาสนาบอกแบบนี้ค่ะ เราไปดูกันนะว่าโชคชะตาบอกให้คุณโฟกัสเรื่องอะไรนะ เพราะว่าบางครั้งเวลาที่คุณแบบว่าไม่สมหวังในความรัก โชคชะตาก็จะนำพาให้คุณได้โดดเด่นในเรื่องอื่น เขาเรียกว่า lucky ในเรื่องอื่นนะคะ แล้วก็ unlucky ในความรัก อ่ะ อู้ ไพ่บอกว่าดวงคุณไม่ได้บอดนะคะ ชาวเมษนะคะ ไพ่บอกว่าดวงคุณมีโอกาสสมบูรณ์แบบ มีโอกาสมีคู่นะคะ อย่าน้อยอกน้อยใจกับโชคชะตาว่าทำไมมันไม่ตรงกับเกณฑ์นะคะ โชคชะตาบอกว่าดวงของคุณมีคู่นะ อืม ประมาณเนี้ย ตอนนี้กำลังหัดพากย์เสียงนะคะ มีคนติดต่อไปพากย์เสียง ดวงของคนมีคู่นะ โชคชะตาบอกนะคะ จะมีเกณฑ์สมหวังในความรักค่ะ ถ้าคุณไม่เข้าเกณฑ์นี้ราศีเมษก็ยังมีดวงเกณฑ์ที่จะพบเจอความรักแบบเนื้อคู่นะคะ พบเจอที่ไหน โอ้ หยิบติดมาส่งใบเลย อ่ะ โชคชะตาบอกว่าโอกาสใหม่กำลังรอคุณอยู่เพียงคุณออกไปข้างนอกนะคะ ไปตาม ห้าง โอ้โห ตรงกันเลย ไปตามห้างสรรพสินค้านะคะ ร้านกาแฟนะคะ คนที่ไม่เข้าเกณฑ์ คุณมีเกณฑ์พบเจอความรักค่ะ และจะมีโอกาสได้ขยับขยายความสัมพันธ์เกิดขึ้น มีความรักมีโอกาสใหม่ๆเกิดขึ้น ดวงของชาวราศีเมษโดยรวมไม่ได้บอดค่ะ แต่ว่ามันอยู่ที่ว่าจะเจอคนสมพงษ์กับคุณหรือเปล่า แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอความรักสถานที่ห้างสรรพสินค้า แหล่ง shopping center ขนาดใหญ่ แหล่งร้านอาหาร in trend แหล่งร้านอาหารหรูๆนะคะ ไม่ใช่ข้างทางแล้วจะไปปิ๊ง เอ่อ ปิ๊งกันเนี่ยมันไม่ใช่เด้อ มันจะต้องเป็นร้านหรูๆ มีการนั่งชิลๆ ชมบรรยากาศนั่งแบบนั่งเรื่อยๆอ่ะ ไม่รีบไปไหน ไม่ใช่แบบว่าปรุงปรุงก๋วยเตี๋ยวปุ๊บปุ๊บปุ๊บ กินก็จับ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 ออกไม่ใช่ คุณนั่งชิลๆ เป็นช่วงเวลาของ slow life คุณเงยหน้ามานะ คุณจะเจอเขาคนนั้น เธอคนนั้น ส่งสายตา เออ เป็นแบบนั้นเลยนะจ๊ะ ชาวราศีเมษคะ คลิปนี้เคยมีคนโสดแชร์คลิปนะคะ แชร์คลิปแบบนี้ คนที่แชร์คลิปนี้มันก็ต้องคนโสดอยู่แล้ว จะเป็นรูปแบบชายรักชายหญิงรักหญิงหรือชายหญิงจะโสดอยู่แล้ว พอแชร์ออกไปก็มีคนโสด กดหัวใจ กดทักทายเอาแล้วมันเป็นเรื่องจนได้นะคะ ก็กลายเป็นบุพเพสันนิวาสนะ ดังนั้นนะคะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ แชร์คลิปนี้ให้อาจารย์ หรือว่าแชร์คลิปนี้เพื่อเปิดทาง เขาเรียกว่าเปิดขยายดวงความรักของคุณ ประกาศให้โลกรู้แบบทางอ้อมว่าคุณโสดนะ เชื่อเถอะ คุณอาจจะได้รับความรักมาในเร็ววันนี้ก็ได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ชาวราศีเมษ เดี๋ยวปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เราจะมีการเปิดช่องสมาชิก และใช้เพนดูลัมในการดูให้กับคุณด้วย แหมแนวสะกดจิตก็มานะคะ ฝากไว้ค่ะ สวัสดีค่ะ